ไม่ต้องยืนในที่ที่ดีที่สุด จงยืนในที่ที่ทำให้เรามีความสุขก็พอนะคะท่านผู้ชมคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะวันงดบุหรี่โลกนะคะท่านผู้ชมเนาะถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ วันนี้นะคะแอดมีแนวทางลับวงในสัญจรบึงกาฬงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะมีโชคแน่นอนนะคะ ตัวเลขนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็น ตัวเลขแบบเด็ดๆเลยนะคะเนาะของจังหวัดบึงกาฬก็มีหลายตัวเลขนะคะเนาะเกี่ยวกับเป็นจังหวัดบึงกาฬก็เป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะคะท่านผู้ชมจะมาไหมเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะแต่ในคลิปนี้นะคะลับวงในให้มานะคะเนาะแอดก็เลยอยากเอามานำเสนอเอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ของสแบงบ้านนานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สแบงบ้านนาด้วยนะคะทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะช่วงนี้ฝนตกบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าอะไรนะคะโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ในคลิปนี้นะคะ ลับวงในสัญจรจังหวัดบึงกาฬนะคะมีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมนะคะลองพิจารณาดูหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บเอาไว้เสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะถ้าแอดพูดผิดหรือว่าพูดเร็วหรือยังไงนะคะแอดต้องขอโทษด้วยนะคะแอดก็จะปรับปรุงนะคะแล้วก็ตัวเลขที่เอามานำเสนอนี่นะคะใครดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอเอาไว้ลุ้น ได้นะคะบางคนเพิ่งจะเข้ามาดูสแบงใช่ไหมคะเพิ่งจะมาเจอสแบงเนาะ ก็อยากจะให้ ลองติดตามนะคะกดกระดิ่งให้ขึ้นสีดำเลยนะคะจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆเด็ดๆนะคะที่แอดจะลงให้เสียงแอดก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนนะคะท่านผู้ชมเนาะจะแหบๆหน่อยนะคะเจอฝนเปียกมาสองวันแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดไปทำงานนี่แหละค่ะเนาะมีภารกิจนี่แหละ เจอฝนช่วงเย็นนะคะท่านผู้ชมนะ แต่แอดก็พอมาถึงบ้านแอดก็จะรีบอาบน้ำสระผมทันทีเลยนะคะ แต่เสียงก็จะแหบๆแห้งๆหน่อยนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเสียงไม่แจ่มเท่าไหร่เนาะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะท่านผู้ชมลับวงในสัญจรจังหวัดบึงกาฬนะคะหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สี่หนึ่งศูนย์สามศูนย์แปด ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้านะคะเก้าศูนย์แปด ศูนย์เก้าเจ็ด ห้าศูนย์แปด สี่ศูนย์แปดนะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขก็ มีไม่เยอะนะคะ ก็ลอง พิจารณาดูนะคะ ซื้อเป็นหกกลับได้เลยนะคะ ศูนย์สี่แปด ศูนย์แปดสี่ อย่างนี้นะคะเนาะก็ไปหกกลับได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าแปด อะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะ แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของสะแบงบ้านนานะคะ มีโชค มีลาภ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็แอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ อยากจะให้มีโชคกันในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนเลยนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆหมานๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ